โอเคนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับเรากำลังจะไปที่ เวียดนามนะครับซึ่งเมืองที่จะไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครไปกันเท่าไหร่นั่นก็คือเมือง ฟูก๊วกนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับทะเลทางบ้านเรานั่นเองนะครับอ่ะเทียร่าจะไปไหนลูก
ไป vietnam
ไป vietnam ไปทำอะไรลูก
ไปเครื่องบิน
ไปขึ้นเครื่องบินนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปถึงแล้วเป็นยังไงครับมาเจอกันอีกทีนะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสนามบินฟูก๊วกนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 นนะครับเครื่องบิน delay นิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวไปเอากระเป๋านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลย อากาศข้างนอกก็ค่อนข้างมืดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รถโรงแรมก็มารับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น New World นะครับฟูก๊วกรีสอร์ทนะครับ โอเค มาดูสิ ก็เป็นรถตู้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูล็อบบี้สักนิดนึงก่อนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มาถึงก็ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับแต่จริงๆมันเพิ่ง 6:30 นเองแต่บรรยากาศเหมือน 3 ทุ่มเลย ก็เป็นโรงแรมค่อนข้างหรูเลยนะครับสำหรับ New World Phu Quoc Resort นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นห้องแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ ไป โอเคก็เดี๋ยวขึ้นรถ กอล์ฟไปนะครับ เดี๋ยวไปที่พักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลงมา ทานอาหารอีกทีหนึ่ง โอเคถึงแล้วนะครับก็902นี่เลยนะครับอ่ะไป มาไปดูกันดีกว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไม่มียุงเหรอเอง โอ้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นก่อนนะครับแล้วก็ เป็นโซนครัว อันนี้หลังนี้มีแต่พวกเราอยู่ใช่ไหมแม่ มาดูซิเป็นยังไงเอ่ย ตรงนี้ออกไปข้างนอกก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ดูอีกทีนึง มีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านเลย นะครับ แล้วก็ ห้องนี้ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับอีกหนึ่งห้องนอน นี่เลย แล้วก็ห้องน้ำนะครับโอ้ หรูหราเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ก็อันนี้ถ่ายให้ดูภาพรวมคร่าวๆก่อนละกันนะครับจะได้เห็นทั่วๆด้วย
Thế thì có một phòng ở dưới nhà rồi.
ว้าวข้างบนก็มีพัดลมด้วยนะครับ ก็จริงๆก็คล้ายๆกับข้างล่างนะ layout เดียวกันเลย layout เดียวกันนะครับ layout เดียวกับข้างล่างเลย แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะครับเปิดออกไปก็จะ ไปเห็นชายหาดเลยข้างนอกนะครับก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ละกันเนาะตอนนี้มืดแล้วมองไม่เห็นแล้ว อ่ะไปดูอีกห้องหนึ่งกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ห้องสุดท้าย ก็มาถึงก็จะมีโซนโอ้โห ก็ห้องนี้ก็น่าจะเป็น Master Bedroom นะครับเท่าที่ดู ว้าว อ่างอาบน้ำนะครับอยู่กลางห้องน้ำเลย ก็มีกระจกนะครับแต่งตัว มีอ่างล้างหน้านะครับ2อ่างเลย แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นโซนสุขภัณฑ์ นะครับก็กว้างเลยเนาะ กว้างนะครับเนี่ยโอ้โหทำเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของ shower โอเคนะครับก็จะมีเป็นประมาณนี้เลย เนาะ เก๋ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนรถนะครับไปทานอาหารกันก็ที่ทานอาหารก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมนี่แหละนะครับ Hello Hello Shun, how are you? I'm good, I'm good. You? Hello, how are you?
I'm good.
You good? Okay. Yeah. <laughs> ก็มื้อแรกนะครับ อันนี้มีกุ้งนะเดี๋ยวมาลองกุ้งกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง กุ้งสดนะครับ แต่ว่า น้ำจิ้มจะออกเป็นเค็มกับเผ็ด จะไม่เหมือนของไทยนะครับ ไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดไทย เมนูถัดมานะครับ ก็จะเป็นหอยเดี๋ยวผมลองตักมาดูซิมันเป็นหอยอะไรกัน เองอันนี้มันคือหอยอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเปลือกนิดนึงนะครับ ว่าเปลือกหอยเป็นเปลือกยังไงเนาะ เปลือกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่รู้หอยอะไรเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ชำนาญด้วย มาแต่ว่าเดี๋ยวมาลองกินกันดูดีกว่า นี่เลย คล้ายๆเหมือนหอยแบบผัดกับน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้นะครับ หอมๆมันๆหอมหอมอร่อยครับอันนี้ ก็มีข้าวต้มปลามาอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินข้าวต้มปลากันดูว่าเป็นยังไงบ้าง
Hơi nóng thôi. Hết rồi đấy. À không, còn này thì anh Quang.
คล้ายๆข้าวต้มเครื่องบ้านเรานะ แต่ว่าจะออกแบบเค็มๆเกลือมากกว่านะครับ แต่อร่อยนะ อร่อยดีนะครับ อร่อยดี ได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ แล้วก็จะมีเศษคล้ายๆกับ เนื้อปลาหรือเนื้อไก่เล็กๆด้วยนะครับ โดยรวมโอเคเลย ครับหลังจากกินเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันสักนิดนึงดีกว่าว่า บรรยากาศร้านอาหารที่ฟูก๊วกเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นก็คือร้านอาหารนี่จะติดกับทะเลเลย เดี๋ยวเราไปดู ลูกสาวสักหน่อยนะครับ ลูกสาวไม่รู้ไปเล่นอยู่ไหนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าที่นี่คือ มืดค่อนข้างมืดมากเลยนะครับ บรรยากาศร้านอาหารก็จะอยู่ติดกับทะเลแบบนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเห็นความสวยงามได้เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยว ก็จะคอยถ่ายอัปเดตให้เรื่อยๆ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บน กระเช้านะครับที่ ยาวที่สุดในโลกนะครับ